สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีงามๆกันทุกคนนะคะ วันนี้มาเที่ยวดอยอ่างขางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โห แดดนะคะ มาดูดอกซากุระนะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นไม่ต้องไปถึงนะคะเพื่อนๆ ญี่ปุ่นไม่ต้องไปถึงเด้อ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ไปชมกัน นะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามสวยงามนะคะไป ดอกซากุระนะคะ ดอกซากุระนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่โอ้ตามหาดอกซากุระนะคะ เบิ่งพื้นเด้อเด้อเบิ่งพื้นเด้อเด้อเพื่อมีนี่ ดอกซากุระนะคะ แดดก็แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนะคะหลดน้องเขาอยู่ตรงนั้น มันย้อนแสงเนาะ เบิ่งเม็ดเด้อเบิ่งเม็ดเด้อข้างล่างอะนะ นี่ดูตรงนี้นะคะเขาว่าไงคะเขาบอกแปลง5นะคะ แปลงวิจัย
แผนวิจัยและพัฒนา
พื้น
พื้น
เทคทาลิน
เทคทาลิน
ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกดอก
ภาษาอังกฤษ no problem.
No problem, no understand you writing I no understand ใจ ดอกซากุระนะคะ วันนี้กุระแท้ๆ อันนี้พี่เขาพามาได้เนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น
โอ้พันธุ์ญี่ปุ่นแล้วคะโอ้เราไม่ต้องไปญี่ปุ่นนะคะ อยู่ตรงนี้พอดีนะคะ โอเคนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ซากุระนะคะซากุระแท้ตรงเนี้ยโอเคนะคะ